สวัสดีครับผมบิดเลชและนี่คือเกมพร้อมหรือไม่หรือเลดิออนดับวันนี้ผมจะมาแนะนำอาวุธปืนอย่าง G 3 6 c และอุปกรณ์เสริมเพื่อให้ปืนมีศักยภาพสูงสุดจุดเด่นของปืนนี้คือมีรีคอยล์ที่ต่ำมีขอนแต่งที่หลากหลายและสามารถยิงหวังผลได้ทุกระยะปืน G 3 6 4นั้นสามารถยิงได้ทั้ง s e m i อ u t o และ f u ลออโตสามารถบรรจุกระสุนได้30นัดขนาด5.5 6คูสี่มิลิเมตรในส่วนของอุปกรณ์เสริมนั้นผมแนะํำปากกระบอกปืนเป็น ASR brake เพื่อช่วยลดแรงทีบของปืน และกริปมือเป็นบริข้อกริปที้ทำให้ปืนมันนิ่งยิ่งขึ้นส่วนในเรื่องของศูนย์เล็งและอุปกรณ์เสริมนั้นสามารถติดตั้งเป็นอะไรก็ได้ตามความชอบและสถานาการณ์แนะนำตัวปืนและของแต่งเสร็จแล้วเราไปดูในเกมกัน Robinson. Tech down.